ฟินไม่กลัวเลย
ดูสิ ใส่น้ำปลาอีกได้ไหม ใส่น้ำปลาอีก
ได้เห็ดตะไคร้มาค่ะวันนี้ เอามาทำ กินซุปเห็ดนะคะ เอามาย่าง มันเยอะเกินไปไหมเนี่ย อ่ะอ่ะ อืบ อะไรนะ ใส่เยอะเหรอ
ใส่หลาย
เอาก็ไม่รู้เนาะพวกก็ใส่เยอะแล้วแหละ เด็กๆออกไปข้างนอกกับยายนะคะ คุณยายเยอะ ยายก็จะสปอยนิดนึง พาไปนู่นไปนี่ ตอนนี้ไม่ติดแม่แล้ว ตอนนี้นู่นไปตั้งนานแล้ว ยังไม่เข้าบ้านเลย ฮะ เด็กหลาน สองหมาสองโต เออ มันว่าสนใจแม่มันแล้ว มันติดเขาแล้ว อืม มันสิกลับเบลเยียมบ่เท่านั้นล่ะ <laughs> ทำไมแม่ย่างเสร็จแล้วก็ต้องเอามาแช่น้ำอ่ะ
มันดำ เทตั้ง
ฮะ
เทเดี๋ยวเอาออกใหม่
แล้วก็เอาไปย่างอีกเหรอ
อืม
อันนี้เสร็จแล้วเหร
อืม อืมเดี๋ยวมัน
อย่างเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำอีก
อืมเดี๋ยวแม่ทำอยากเห็นว่ามันดำมันใหม่นะ
อ๋อ โอ้ อย่างนั้นมันถึงเสียบ
บ่ มันมันสิใหม่เด้นะ
ว่า
มันไฟมันแห้ง
ว่าไม่ดอก
มันใหม่มันใหม่มันไฟแห้ง
บ่แห้งดอกพอดีนี่ล่ะ
มันต้องไฟไปหุ่นดึงสูงสูง มันใหม่
เออ เออ ไม่ไม่คนเด็กที่หอพักเอาลำไยมาฝากค่ะ เวลาแบบว่าเรามีอะไรเราทำอย่างเงี้ยเราก็ไปแบ่งเด็กข้างหอ เด็กเด็กที่หอบ้าง เวลาเด็กที่หอกลับบ้านมาเขาก็จะเอาเอาข้าวมาข้าวสารเออเอาข้าวสารมาฝากบ้าง แล้วก็ เอาอะไรที่มันเป็นของท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย เอามาฝากตลอดอย่างเงี้ย เวลายายเขาไม่มีข้าว เวลาเขาไม่มีข้าวเขาก็เอ้ยยายขอข้าวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออยายก็ให้อะไรเงี้ยหอพักบ้านเราก็เลยจะเป็นแบบอบอุ่นนิดนึง ไหนดูสิ ไหนชิมสิ
เค็ม ใส่น้ำปลาอีกได้ไหม ใส่น้ำปลาอีก
เออเออ ยังไม่ทันได้ใช้น้ำปลา
ใส่ปลาแดก
ก็ว่าอยู่ ผงนัวเด้
อืมโอ้โอ้ยัง
ผงนัว โอ้ผงนัวก็ยังไม่ผงนัวบ่ใส่จังไดเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่มันเผ็ด
ลองชิมมันกันนะ อืม ผงนัวนิดนึงมา
จะใส่หลายแม่บ่ใส่หลาย
งั้นก็ไม่ต้องใส่ทั้งนั้นน่ะ พอแล้วอ้าว
อืมแม่มันสิลูกหลายจ้ะ
มันเหลือนิดเดียวใส่มันหมดโลดเนาะอืมมันน้ำมันหลายอยู่ เอาคนที่นี่โคเลโคเล ให้โคเลเองดอกอืม คนเห่าซา คนแก่ช้า เชื่องช้าจังเลยตะตะปั๊บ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 นั่น เอาอีกเออ นั่นละ อืม ตักเข่ามาโหลดที่นี่มานั่งกินน้ำกัน เอาข้าวสวยนี่แหละมันถึงไอ้นี่ ว้าวเต็มถ้วยเลยทุกคนโอ้
และแล้วก็เสร็จจนได้นะคะ ซุปเห็ดตะไคร้สูตรคุณยายก่อนยายจุ๋มเนี่ยทำอาหารได้อร่อยมาก
เมื่อ
แต่ตอนนี้ก็คือแกก็มีอาการป่วยทางสมอง ก็คือป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เลยจะมีอาการแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อขี้หลงขี้ลืมแบบตามในคลิปเลย คุณตาก็ป่วยหลายโรคเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคเกาต์โรคไตโรคอะไรก็ไม่รู้สารพัดโรคเลยมานะ
ตั้งแต่ที่เรา
เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะ คุณตาแบบว่าทานข้าวได้เยอะมากเลย น้ำหนักขึ้นไปห้ากิโลค่ะตาก็มีความสุขค่ะ
ทุกคน
ลูกหลานมาพร้อมหน้าพร้อมตาแกก็กินข้าวได้เยอะตอนนี้เด็กๆก็กลับบ้านมาแล้วหลังจากหายไปแบบครึ่งวันเลยนะได้ไอศครีมมาคนละถ้วยตากับยายสปอยสุดๆ
ตอน นะ เออ ตานิด
กับยายน้อยมาส่งนะคะ ไม่มืดเราไม่กลับอ่าเราจะไปเที่ยวหอโหวดที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะก็ยังไม่เคยไปเที่ยวร้อยเอ็ดสักทีนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้เรา มามีทุกคน
ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็จะพาเด็กๆไปขึ้นสกายวอล์กแอบลุ้นกันนะคะว่าเด็กๆจะกลัวไหม
เออ
แต่ที่แน่ๆมาม่ากลัวแน่น็อนแหละความสูงอะนะ
มาเที่ยวร้อยเอ ด หอบูดหอบูดหอโบด เราขึ้นลิฟต์ลูกเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เดินขึ้นไปนะลูกเราขึ้นลิฟต์ไป อ่า กลัวอะไร ไม่น่ากลัวเลยดูสิหอโหวดนะคะทุกคนตรงนี้ขึ้นไปสูงมาก <laughs> เก่งมาก ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปเราไปตรงนู้น
ต้องแยกกันแล้วล่ะ
ให้มาก่อนเราสงสัยเราเรามาทางหมดไหมเข้าหมดไหม
เดี๋ยวมันจะดังเอง
อ๋อ วนซ้ายวนซ้าย ดูดูสาธุดูตรงนู้นน่ะสาธุน่ะเห็นไหมนั่นดูซิเห็นเห็นชัดไหม เขาบอกไม่เห็นพี่แพนเห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นจริงๆ เวลามันหมดแหละ เพราะเธอดูนานอ่ะ มันก็ไม่เห็นแหละ เอาให้ตา ให้ตาสังให้ตาดูสิ
เอาทำไมเรามองไม่เห็นอ่ะ
ชั้นสามสิบห้าแล้ว อู้เย็นน่ะ ว้าว ฟิน โอ้วิวสวย เห็นไหม
โอ้ ฟินไม่กลัวเลย
ฟินไม่กลัวห้ามกระโดดนะหันหน้ามาหาแม่สิ
ชูสองนิ้วหน่อย
เดินลูกเดินเลย ไหนฟิน เป็นไงฟินไม่กลัวว่ะเก่งมากอ่ะ โอ้โห ไม่รู้สึกอะไรเลยฟิน เอาฟิน โอ้ฟินปะพอแล้วแม่บาดเสียวมา แม่เสียวแทน กูชอบฟิน ฟิน เป็นยังไงคะไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิโชว์หน่อยสิโอ้ได้ของมาเป็นที่ระลึกเลย เป่าให้ดูกัน เป่าไง <laughs> โอเค วันนี้สนุกไหมคะ เรามาเที่ยวหอโหวดสนุกไหม น้องฟินเห็นอะไร สกายวอล์กน้องฟินขึ้นสกายวอล์กใช่ไหมครับ น้องฟินกล้าขึ้นสกายวอล์กด้วย โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายเลย ฟินบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย พี่ Emelie บ๊ายบาย สนุกไหมมาเที่ยวร้อยเอ็ดวันนี้ สนุกไหมคะ สนุกค่ะพูดสิ เออบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย